สำหรับ นักเรียนม.ต้น เราจะกล่าวนิทานให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง ครั้งหนึ่งเนี่ย มีพระราชา ออกไปล่าสัตว์ เมื่อไปออกไปล่าสัตว์ไปกับทหารหลายคน พอไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ย พระราชา พัดจากทหาร แล้วก็ตามวิ่งล่าสัตว์ไป สัตว์ตัวนั้นก็หายสาบสูญไปไม่เจอ ทหารก็ตามมาไม่ทัน และพระราชาเนี่ย ก็ปรากฏว่า ไปเจอกระต๊อบฤาษี ตนหนึ่ง เมื่อเจอเสร็จเรียบร้อยฤาษีก็ไม่อยู่อีก พระราชาก็เลยเดินตามสำรวจดู พอสำรวจไปสำรวจมา ก็เห็นกรงอยู่กรงหนึ่ง ในกรงนั้นก็มีลิง ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ ปรากฏว่า พระราชาก็คอย นั่งอยู่ที่กระต๊อบฤาษี เมื่อฤาษีมาแล้วเนี่ย นะพระราชาก็ เข้าไปกราบไปไหว้ฤาษี แล้วก็ต่อว่าฤาษีว่า ท่านเนี่ยไม่มีเมตตา ไม่มีน้ำจิตน้ำใจ เพราะท่านจับลิงเนี่ยมากักขังไว้ ด้วยเหตุนี้ จึงอยากจะให้ท่านฤาษีเนี่ยปล่อยลิงตัวนี้ซะ ปล่อยไอ้จ๋อออกไป ปรากฏว่าท่านฤาษีก็กระอึกกักกระอึกกักก็เลยบอกได้ ท่านมหาบพิตร ท่านเองจะปล่อยฤาษีเอ้ยท่านจะปล่อยลิง แต่มีข้อแม้ว่า เมื่อพระองค์กลับไปถึง บ้านเมืองตนเองแล้วเนี่ย ขอให้พระองค์เนี่ย ปล่อยนักโทษ ออกจากคุกออกจากตารางให้หมด ได้ไหม พระราชาบอกได้ได้ได้ จากนั้นเนี่ยพระฤาษีก็ปล่อยลิง ลิงมันก็กระโดดโลดเต้นไปต้นไม้ต้นนี้เสร็จ พระราชาก็กลับบ้านเมืองปล่อยนักโทษหมดเลย ตามคำมั่นสัญญากัน ปรากฏว่า บ้านเมืองก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเมื่อปล่อยโจรผู้ร้ายเสร็จเรียบร้อย ทำไง ประชาชนเดือดร้อนหมดเลย โอ้โห ขโมยขโจรเต็มไปหมดเลยพูดจาหยาบคายสารพัดหมดเลย ในที่สุดเนี่ย พระราชา ได้รับคำกราบทูลจากอมาตย์ต่างๆว่าเพราะเราปล่อยนักโทษออกมา บ้านเมืองจึงเข้ากลียุคตรงนี้ ด้วยเหตุนี้จึงต้องการให้พระองค์เนี่ย ถอนคำสั่ง แล้วก็จับผู้ร้ายที่ทำความผิดใหม่ เอามากักขังซะ พระราชาก็บอกเดี๋ยว ขอระยะเวลาสามวัน พระราชาก็วิ่งรีบไปวิ่งไปกับม้าควบม้าไปม้ามันก็วิ่งไป พอไปเสร็จเรียบร้อยไปถึงกระต๊อบฤาษี ก็จะไปบอกฤาษีว่าขอถอนเถิด พอไปถึงกระต๊อบฤาษี กระต๊อบฤาษีไม่มีหลังคาเลย หมดพังหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย พอไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย พระราชารู้เลยว่าอ๋อไอ้ละจ๋อไอ้ลิงตัวนี้ที่ปล่อยไปนี่นะมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมันไม่มีสัญชาตญาณ ของความเป็นคน กระต๊อบฤาษีจึงพังแบบนี้ ครั้นคอยพบฤาษี พระราชาก็บอกเอาละเราขอถอนถอนต่างคนต่างถอนกัน พระราชาก็กลับมาในบ้านในเมืองสั่งให้ทหารไปปอกไปปลูกกระต๊อบฤาษีตามเดิม แล้วพระราชาก็เห็นว่าใครทำความผิดก็จับหมดเลย บ้านเมืองก็อยู่เย็นเป็นสุข ฉันใดก็ดี พวกเธอทุกคนกระโดดโลดเต้น เมื่อกระโดดโลดเต้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางคนเนี่ยกลับไปในบ้าน พ่อแม่ถาม ได้อะไรบ้างโอ้ยได้เยอะแยะเลย มากมายความรู้ครูสอนมาเยอะแยะ แต่ไม่เคยเห็นครูคนใดสอนให้พวกเธอไปนอนตักกันใต้โบสถ์ถักผมเปียกัน บ้างก็สูบบุหรี่ก็มี บ้างก็ ด่ากันหยาบๆคลายๆบ้างก็ตบกันก็มี ทะเลาะกันก็มี ไม่เคยเห็นครูพวกเธอสอนพวกวิชาการเหล่านี้เลย ฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หวังว่าพวกเธอทุกคนเนี่ย คงจะรักษา ความเป็นลูกมสล ให้มั่นคง จะพูดจะคิดทำสิ่งใด ให้ใคร่ควรก่อน ทั้งขยันหมั่นศึกษาวิชาวิชาธร ถ้าทำได้ดังนี้ครูพวกเธอก็จะได้ปลื้มอกปลื้มใจ หลายคนบอกว่า ถามว่า มาเรียนได้อะไรบ้างอุ้ยได้ความรู้เยอะแยะ อุปมาเหมือนหนึ่งว่า เราอยู่ใต้ต้นมะขาม แล้วเราปีนไปบนต้นมะขาม ถามว่าขึ้นไปบนต้นมะขามได้อะไรบ้างนี่เก็บใบมะขามไม่ได้เต็มกำมือเลยเก็บมาได้เยอะแยะเต็มกำมือเลย ถามต่อไปว่าใบมะขามในกำมือกับบนต้นอันไหนมากกว่ากัน เฮ้ บนต้นหรือในกำมือ บนต้นมากกว่า วิชาความรู้ที่พวกเธอยังไม่ได้ศึกษาเล่าเรียน ประดุจดึง ใบมะขามบนต้น ฉะนั้นพวกเธอมสามมสองมหนึ่ง พยายามให้ดีขอให้รักษากิริยามารยาทให้มั่นคง วันนี้เป็นวันไหว้ครู เธอดอกไม้หรือประกวดประชันกันว่าใครจะสวยสดงดงาม อันนั้นเป็นเพียงแต่รูปธรรม แต่นามธรรมอยู่ในจิตใจพวกเธอในจิต ในจิตสันดาน ว่าพวกเธอจะรักษาความเหนียวแน่นความเป็นลูกมสร ความที่เอาที่ธรณีสงฆ์มาศึกษาเล่าเรียน กินศึกษาเล่าเรียนขับถ่ายอยู่ในโรงเรียน เธอจะมีวิญญาณความเป็นคนมากน้อยแค่ไหน พวกครูทุกคนต้องพยายามสอนวิชาความรู้อย่างเต็มความสามารถและฝากครูทุกคนด้วยว่าอย่าลืมสอนวิชาความเป็นคน ให้กับนักเรียนเหล่านี้ ประดุจหนึ่งนักเรียนเหล่านี้ก็เป็นลูกของพวกเธอเป็นลูกของครูทุกคน ขอให้พวกเธอจงประสบแต่ความสุข และต้องขอขอบอกขอบใจ นะ แม้น ครูของเธอคนหนึ่ง ก็เรียกว่าปู่ก็ได้แล้ว ปู่โรงเรียนก็คือประวิตรครูประวิตร มีเลือดมีเนื้อมีชีวิตมีวิญญาณของความเป็นครู แม้เกษียณมาตั้งสิบ สิบกว่าปี ก็ยังอุตส่าห์ตลอนตลอนไปสอน ที่อื่นมากมาย ฉะนั้นขอให้นักเรียนจงเอาแต่สิ่งที่ดีงามเก็บไว้ สิ่งอะไรที่บกพร่องให้มันหมดไปในวันไหว้ครูนี้ ครูทุกคนพร้อมให้อภัยพวกเธอที่ผิดพลาดมาและวันนี้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นเป็นนักเรียนที่ดีของครูใหม่ หวังเหลือเกินว่า พระที่เดินออกมาไปโบสถ์ไปอะไรมา พวกเธอก็เดิน กอดคอกันไป ดึงผมเปียกันไป ไปนอนถักผมเปียกัน ไม่ได้ใยดีอะไรเลย คงจะไม่เกิดอีก เพราะวันนี้ได้พูดแล้ว หวังว่าพวกเธอคงจะเก็บเล็กผสมน้อย เอาไว้ประดับชีวิต ถ้าพวกเธอทำได้ ครูพวกเธอเนี่ยหน้าบานเป็นกระด้งทั้งนั้น และการหน้าบานเป็นกระด้งก็สะท้อนย้อนกลับมาให้พวกเธอมีหน้ามีตาครูก็ตั้งใจอกตั้งใจสอนวิชาความรู้ พวกเธอพยายามรีดไถ ครูเธอให้หมด มือถือเตารีดมือถือกันไถ รีดวิชาความรู้จากครูเธอไถเอาความรู้ ความประพฤติ ความปฏิบัติจากครูเธอ ให้เข้ากับคำว่าฝึกฝนอบรม ฝึก ฝึกนิสัยฝึกร่างกายจิตใจ เราอยู่บ้านซ้ายหันขวาหันไม่มี มีรุ่นพี่แต่คนหนึ่งขอเอ่ยนามสักหน่อยก็ได้ขออนุญาตนะ นั่งอยู่นี่หรือเปล่า ไอ้เฮง ชื่อสุริยะ มันไปกราบ ที่กุฏิ แล้วบอกหยุดหยุดหยุดเอ็งจะมากราบข้าอย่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 า จะมากราบข้าทำไมมาไหว้ข้าทำไม บอกทำไมอ่ะหลวงพ่อเสียมือเอ็งจะกราบไม่เอาไม่กราบ มันก็น่าเสียถามทำไมอ่ะ มันก็ถามหลวงหลวงพ่อเป็นไง บอก เอ็งรู้จักข้ามากี่ปีมันบอกผมเห็นหลวงพ่อมานานแล้วครับ เออเอ็งเห็นข้ามานาน เอ็งจะมากราบข้าเอ็งไม่เสียมือเหรอ ทำไมอ่ะหลวงพ่อไม่เสีย ก็พ่อแม่มึงไม่เคยไหว้สักนิดมาโรงเรียนก็ไม่ไหว้กลับไปโรงเรียนก็ไม่ไหว้ไม่เคยไหว้พ่อไหว้แม่เลย แล้วมึงจะมาไหว้ข้าทำไมเสียมือเปล่าๆ เขาตั้งแต่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา นี่ได้สองเดือนแล้วมั้ง เจอพ่อเจอแม่ไปมาราไหว้เขาไหว้พ่อไหว้แม่ทุกวัน เราเจอพ่อแม่ถามพ่อแม่ดีใจเหลือเกิน พอลูกไหว้แม่ แม่ยืนขายเอเอข้าวผัดใบกะเพราแม่ร้องไห้อะ ว่าลูกเราเปลี่ยนไปได้ยังไง ใครไม่เคยไหว้พ่อไหว้แม่มึงไปมาลาไหว้เนี่ยมีไหม อายครูบ่รู้วิชาอายปัญญาบ่ได้ลูกนะมีใครบ้างยกมือขึ้น มีไหม โกหกตัวเองนี่บาปนะ มีไหม เออ อ้าวฉะนั้น เราไม่ว่ากัน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จำไว้นะ ให้ไหว้พ่อไหว้แม่ไปมาราไหว้ นักเรียนจำไว้นะวันนี้ขอฝากไว้หน่อยนะ